สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้าออมาตามหาดอกพิศวาสกันนะคะ วันก่อนป้าออเห็นแล้วแต่เขายังไม่บานค่ะ วันนี้มาดูว่าเขาบานแล้วยังนะคะ มาเราตามหาดอกพิศวาสกันนะคะ
ค่ะ ต้นพิศวาสต้นนี้นะคะ ลักษณะก้านใบเขาจะออกเป็นสีออก เกือบดำอะค่ะ เกือบดำนะคะ มันก็จะมีสีน้ำตาล สีเกือบดำ แล้วก็ก้านสีเขียวนะคะเอามาดูกันต่อนะคะ
ค่ะนี่คือต้นพิศวาสนะคะ ค่ะ อันนี้ต้นมันเล็กเพิ่งแตกใหม่ เดี๋ยวป้าออจะให้ดูต้นใหญ่กว่านี้ด้วยค่ะ
ค่ะ ต้นนี้ก็เริ่มออกดอกนะคะ ค่ะ เริ่มออกดอกแล้วค่ะ เดี๋ยวป้าออจะคอยจ้องว่า ดอกเขาจะบานเมื่อไหร่ ดอกเขาจะเป็นสีแดงค่ะ คุณป้าเขาบอกว่าดอกมันจะเป็นสีแดงสวยมากนะคะ ค่ะ ตอนนี้ป้าออคอยจ้องไว้นะคะ วันไหนมันบานป้าออก็จะมาถ่ายอีกรอบหนึ่งค่ะ
ดอกเขาแหลมค่ะ ดอกพิศวาส ดอกพิศวาส ค่ะ อันนี้ดอกเขาบานไปแล้วนะคะ นี่ดอกเขาบานไปแล้วค่ะ นี่คือกลีบเลี้ยงเขาบานแล้ว นี่ดอกนะคะ แดงๆอะค่ะ นี่เจอแล้วดอกนี้ สวยค่ะ สวยมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแหวกหน่อย ค่ะ ดอกเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะ ส่วนแหลมๆเนี่ย มันคงบานนะคะ มันจะบานแฉ่งค่ะ อ่า อันนี้ได้เจอดอกบานแล้วโชคดีจังเลยนะคะ กลีบเลี้ยงมัน แล้วก็หลังจากตรงนี้ นะคะ หลังจากตรงนี้แล้วมันก็จะบาน แต่บานอย่างไหนไม่รู้ เดี๋ยวป้าออค่อยหาดอกอื่นต่อนะคะ ค่ะ นี่คือดอกพิศวาสนะคะ นี่โตหน่อยนะคะ ต้นนี้โตแล้วนะคะ ใบโตแล้วค่ะ อ่า นี่ค่ะ ลักษณะของต้นพิศวาส ลักษณะใบเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นก้านสีเขียวนะคะ เป็นก้านสีเขียวค่ะ มันขึ้นริมถนนนะคะ หนวกหูหน่อยนะคะ
อืม ดูกันรอบๆ ดูกันให้รอบๆ ถึงความสวยของธรรมชาตินะคะ อ่า มาเราดูกันอย่างละเอียดอ่อน ถ่ายให้มันรอบๆค่ะ มันแหลมเลยนะคะ โอ้โห ดอก เกสรแดงปิดเลยค่ะ เกสรได้อยู่ริมถนนนะคะเนี่ย รถมันดังหน่อยค่ะ เจ้าพิศวาส เจ้าพิศวาสค่ะ อ่า ใครถ้าเห็นลักษณะหญ้าที่มีลักษณะใบอย่างนี้นะคะ เขาเรียกว่าพิศวาสค่ะ ต้นพิศวาสนะคะ
ป้าออฝากเพื่อนๆกดติดตามนะคะ วันหลังป้าออจะได้หาดอกอะไรแปลกๆมาให้ชมอีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย